คุณตาเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูชื่อบูมนะครับนะเดี๋ยวกล้องนี้จะได้รู้อีกทีชื่อบูมอายุ 23 ต่อ 24 นะครับเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิร่วมกตัญญู
ครับ
นะฮะก็มาร่วมงานกิจกรรมมาตั้งแต่วันไหนแล้วครับ
มาตั้งแต่วันแรกเลยครับ
ครับมาทุกวัน
ก็มาช่วย search ช่วยเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับนักข่าวต่างชาติ รวมถึงทีมต่างชาติ
ครับ
แล้วก็ทำการ นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาด้วยครับ
ครับเคยเห็นข้าวครัวด้วย
ใช่ครับ ก็พยายามทำทุกๆหน้าที่อะครับ
ครับเพราะว่าผมเองผมก็ไปอาศัยบริการครัวประจำอยู่
ครับผม
นะฮะครัวบอกเลยว่าครัวร่วมกตัญญูอร่อยมาก
อร่อยที่สุดแล้วครับ
ผมบอกตรงนะสองมูลนิธิร่วมกับตึงถ้าเมื่อไหร่ออกโรงครัวอร่อยมากๆนะฮะถ้าได้ลองชิมดูแล้วจะรู้ฮะแล้วจะติดใจแต่รอบนี้ ร่วมกตัญญูเป็นหลักในการทำครัวนะครับก็ปอยตึงไม่ได้มานะก็ไม่เป็นไรแล้วก็ได้ชิมโหผมฝากท้องมาเป็นเดือนนะฮะ